คุณค้า
ท่านผู้ชมครับ พา ลูกหลาน นะครับ คุณฝนมาเยี่ยม อันนี้หลังใหญ่ครับ อันนี้เราเรียกว่าหลังอะไรนะลูก
บ้านนี้ชื่อบ้านทิวลิปครับ
บ้านทิวลิปสองชั้น
สองชั้นครับ ขนาดที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 100 ตารางวาครับ
ว้าว
ห้าห้องนอน หกห้องน้ำ สี่ที่จอดรถ
ห้าห้องนอนหกห้องน้ำสี่ที่จอดรถราคา
ราคาน่ารักครับประมาณ 5.95 ล้านบาทเท่านั้น
15.9 ล้านท่านผู้ชมครับ ประมาณ 15 10.9 ครับ โอ้โห 15 ล้าน10ถ้ารู้จักหลวงพ่อเนี่ยเขาจะลดให้พิเศษครับ คุณโจ้ครับ Wonderful ท่านผู้ชมสวยงามมาก ว้าวทิวลิป อัศจรรย์ครับทิวลิปทิวลิปสวยงาม ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไป ชม ว้าวหกห้องนอนหกห้องน้ำสี่ที่จอดรถ <laughs> คุณออย สนใจไหมจ๊ะ ดูสิครับ หลวงพ่อก็ไม่ค่อยได้เข้ามาดูหรอกครับท่านผู้ชมมือแต่ทำงาน Khok Nong Na อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างนอกครับ อัศจรรย์สวยงามครับ ต้องขอโทษเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา อู้ทิวลิปสวยงามมาก
สวยค่ะหลวงพ่อ
หกห้องนอนเหรอจ๊ะลูก
ห้าห้องนอนครับ
ห้าห้องนอนหกห้องน้ำ
สำหรับครอบครัวใหญ่
ครอบครัวใหญ่ คุณยายสวยไหมจ๊ะ
สวยค่ะ
สวยค่ะ
สวยทั้งหมดเลยค่ะ
สวยมากเลยท่านผู้ชม นานๆหลวงพ่อได้มาเดินชมทีก็ขออนุญาต ถ่ายภาพให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ว่าหลวงพ่อเป็นที่ปรึกษาด้าน ศาสตร์พระราชาบวรครับ บ้านวัดโรงเรียน นะครับ โดยการ บูรณาการ integrate นะครับ หมู่บ้าน Villa Forest นี่เป็นชุมชน Khok Nong Na Villa Forest ดูสิครับ ใช้ได้เลยทีเดียวสวยงามมากที่สำคัญก็คือความ อุดมสมบูรณ์ ของป่าครับ บวรก็มีบ้านมีวัดมีโรงเรียนนะครับ มองทะลุออกไปก็เห็น meditation hall นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันดีไหม โอ้นี่เห็นยังคุยกันอยู่เลย
ต่างๆที่เรามาจากบ้าน
โอ้
สุขภาพเราใช้อะไรไฟฟ้า แอร์ก็ใช้เกรดที่
ว้าว เราไปดูข้างบนกันดูไหม
ค่ะ
ไปไปเชิญครับ
ข้างบนกัน
ข้างบนครับ
แม่มา
สบายสบาย เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันท่านผู้ชม ว้าว นี่เป็นเหมือนกับว่าบ้านหลังใหญ่ ครอบครัวใหญ่
คุณยายมาอยู่บ้านนี้กัน
15 ล้าน
ยายชอบไหม
เกือบเกือบ 16 ล้านนะครับ แต่ สวยมากท่านผู้ชมการออกแบบ โดยคุณโจธีรทัศน์รัตนกมลพรครับเจ้าของ ทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัวหมดเลย
ใช้งานให้
อู้
พื้นที่
คุ้มค่า
นี่ถ่ายรูปกลับบ้านได้เลยนะถ่ายวงถ่ายรูปได้หมดเลย
ว้าว
มาดูบ้าน บ้านคือวิมาน
เปิดดูสิลูกเป็นไงสวยไหม
ให้ถ่ายรูปให้ไหมครับ
เปิดดู อ๋อใหญ่ห้องน้ำ โอ้นี่ห้องอะไรเนี่ย โอ้โห terrace ห้องโอ้ห้องนอนอีกว้าว โอ้5ห้องนอน6ห้องน้ำ มองไปรอบชิดครับดูสิ ท่านผู้ชมไม่ธรรมดาเลย สวยงามมากครับ มี swimming pool ด้วยเห็นไหมครับ swimming pool โรงนามีร้านอาหารออร์แกนิกด้วยครับตรงโน้นครับกำลังสร้างครับ ใกล้เสร็จละ ว้าว การออกแบบสวยงามท่านผู้ชม นะครับโอ้ นี่ก็มี meditation hall ตรงนั้นพอดีเลยนี่ นั่นครับ โอ้ห้องน้ำใหญ่ ทุกห้องนอนมีห้องน้ำว่างั้นนะครับ สวยงาม โอ้นี่ก็ห้องนอน ดูสิครับ มองลงไปข้างล่าง2ชั้น โอ้ ตามหากันแทบไม่ได้ใหญ่เกินไป ตามหาไม่เจอ ตามหาแทบไม่เจอเลยโอ้ย
ใครทำ wellness center ให้คะ
โอ้สวยมากเลยดูสิ
ก็ มีหลายๆท่านอยู่นะครับที่เป็นคุณหมอมาตอนนี้เรามีคุณหมอจัดกระดูกมาทุกเดือนครับ
ว้าว ดูสิครับท่านผู้ชม
So beautiful.
So beautiful, so beautiful. Ooh, so beautiful. ครับท่านผู้ชมครับ ความ โอ้โห มีทุกจุด มีทุกพิกัด ว้าว โอ้ มี terrace ด้วยนี่ มีออฟฟิศตั้งทำงาน มีข้างนอกด้วย ดูสิ โอ้ วิวนี้ terrace นี่ก็เห็นรอบทิศเลยครับ โอเค ว้าว อาคารหลังนี้ 16 ล้านท่านผู้ชม แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าสวยงามกับครอบครัวใหญ่ ออกแบบดีไซน์ได้ luxury มากเลยครับ ออกแบบได้ luxury มากเลย luxury มากเลย คือ luxury style โอ้ อย่างนี้ถูกใจเจ้า ถูกใจไหมลูก ถูกใจมาก ถูกใจคุณยายมากไหม คุณยายชอบไหมจ๊ะ
ชอบหมดเลยค่ะ
16 ล้านจ่ายมาซะดีๆ คุณยายผู้มีเงิน
สงสัยจะมีตอนชาติก่อนแล้วมั้ง
สุดยอดเลยท่านผู้ชมครับ พามาชมได้สมใจอยาก <laughs> หลังนี้เขาเรียกว่าทิวลิปใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ทิวลิป โอ้ คฤหาสน์ย่อมๆ คุณฝนว่าไง สน
มากค่ะน่าอยู่
บอกท่านด็อกเตอร์อะไรนะ
อ๋อ ดรสุนันดา
ด็อกเตอร์สุนันดามาเลย หลังใหญ่ๆซื้อไว้
ก็ save คลิปแล้วก็ส่งให้หนูเลย
โอเค โอเค ได้เลย
ไปขายให้สุนันดา
ใช่ บอกสุนันดาว่านี่คือบ้านที่เป็น Egyptian Community ขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อดรสังคมพาชมจะอิ่มเอมใจทั้ง 3 รูปแบบทิวลิป โอเคครับ ขอทุกท่านทุกคนจงมีความสุขความเจริญ ขอเจริญพรหลานสาวหลวงพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณออยครับ คุณฝนชอบไหมบ้าน
สวยค่ะ
สวยมากเลย
ทำได้ดีมากค่ะ ต้องขอบคุณเจ้าของโครงการนะคะ
คุณโจ้ธีรทัศน์รัตนกมลพร
ค่ะทำออกมาได้ดีมากค่ะขอให้ขายได้ทุกหลังเลยนะคะ
สุดยอด สาธุสาธุสาธุค่ะสาธุสาธุครับ ดาราหลานสาวหลวงพ่อสาธุ